สวัสดียามเช้าจากซิดนีย์ค่ะ คลิปนี้เราก็กลับมากันที่ซิดนีย์แล้วนะคะ เช้าเช้าแบบนี้เราก็เหมือนเดิมนะคะ มาให้อาหารเป็ดอาหารไก่ค่ะ เราก็ยังไม่มีโอกาสได้ตัดต้นไม้ที่มันล้มทับเล้าเป็ดนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งกลับมาที่ซิดนีย์กันค่ะ หลังจากไปอยู่โตรอนโตประมาณสองอาทิตย์กว่านะคะ เกือบสามอาทิตย์เลยล่ะค่ะ ทางเข้าเล้าไก่ทุกคน <laughs> ทางเข้าเล้าไก่ค่ะ โดน ต้นฟักแมวนะคะ มัน ลามไปบังทางเข้าเล้าไก่ค่ะ โอเค ไก่ไก่ เดี๋ยวก่อนรอก่อนรอก่อนรอก่อน เอา หลังจากที่ไม่อยู่บ้านนานนะคะ พริกก็แดงหมดแล้วค่ะทุกคน พริกสุกหมดแล้วค่ะ ไอพี่ลี่ มาถึงแล้วค่ะแชสวูดแต่ว่าคนเยอะมากๆค่ะทุกคน ที่นี่คนมันเยอะตลอดเวลานะคะที่แชสวูดเพราะว่าเป็นห้างที่ใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็คนจีนเยอะมากค่ะที่นี่ กระเป๋าที่เอลลี่อยากได้นะคะ เอาไว้ไปใส่ของไปโรงเรียนนะคะ กระเป๋าที่เอลลี่มีมันเล็กค่ะทุกคน เพราะว่าต้องใส่รองเท้าต้องใส่แล็ปท็อป เข้าไปมันก็เลยไม่มี เดี๋ยวเราจะ มา ที่ห้างนี้นะคะ เพราะว่าร้านร้านที่อยู่ในห้างใกล้บ้านเรามันของมันหมดค่ะทุกคน เราจะมาดูที่ห้างที่แชสวูดนะคะ ว่ามันจะมีหรือเปล่า ถ้าไม่มีคงต้องสั่งออนไลน์ค่ะ เรามาดูกระเป๋ากันนะคะ ว่าเอลลี่ชอบแบบไหน เอาแบบไหนพี่ลี่ แบบนี้เหรอ
Yeah.
แน่ใจว่ามันใหญ่พอ
Yeah.
มันก็เท่าที่บ้านไม่ใช่เหรอไปลองเปิดดูสิ
No.
ต้องเอา เพราะว่าโรงเรียนเอลี่นะคะ มันจะมีเรียนพละเรียนกีฬาด้วยนะคะ ก็เลย ต้องมีที่ใส่คอมพิวเตอร์ แล้วก็ต้องมีที่ใส่รองเท้าด้วย
This?
ต้องเอาชุดกีฬาไปด้วยใช่ไหมพี่เนาะอันนี้อันนี้สิต้องมีชุดกีฬาด้วยแต่ไม่ใส่รองเท้าได้ใช่ไหมแน่ใจว่ามันพอดี
Mm. Mm.
เพราะ ว่า
Well, do you want me to put my shoe in there?
<laughs> ว่าบาดิสันไม่ชอบเหรออันนี้ไม่ชอบเหรอ
I know people who have that one, but I like this one.
โอเค อันมันดูใหญ่กว่านะที่จริง ดูพี่ดูมันมีที่ใส่แล็ปท็อปด้วย ดู
But this one has a laptop, books,
มันมีอ๋อโอเคอ๋อเหมือนกันอ๋อแต่ว่าตรงนี้มันน่าจะ
then these ones.
โอเค มันดู ดี
Some people even put their shoes in here.
พี่ลี
Thank you, Mom.
เย้พี่ลีได้ของแล้วค่ะ ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานกันค่ะ ทุกครั้งที่เรามาที่นี่เราก็จะไปกินอาหารที่ร้านไทยตรงนี้นะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ ทุกคนมันอร่อยมากเลยค่ะ คุณแม่ชอบมาทุกครั้งที่มาเชสวูดเราต้องมากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านนี้ค่ะ กินอะไรดีเนี่ยเรามีก๋วยเตี๋ยวแม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวพี่พี่อยากกินอะไรคะ
I don't know.
ยังไม่รู้
Uh, solo, solo, everybody.
กินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะวันนี้อาหารเที่ยงของเราสองคนค่ะ พี่จอนจอนนี่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากๆเลยค่ะ แต่ว่าพี่จอนไม่ได้มาด้วยนะคะ ชวนมาแล้วค่ะ แต่ไม่มาเพราะว่าตอนเย็นพี่จอนต้องไปทำงานนะคะเขาเลยก็ไม่มาค่ะ
Yay! Just kidding, not yay. So sad for Johnny.
แอลลี่ตื่นเต้นค่ะทุกคนมีพริกเพิ่มแอลลี่ตื่นเต้นพริกค่ะ อันนี้เป็น vinegar ค่ะ
Wow, I can smell it.
น้ำส้ม พริกน้ำส้มค่ะ อันนี้เป็นน้ำปลาพี่ อันนี้เป็นน้ำปลาค่ะ อันนี้น้ำตาล อันนี้เป็นพริกพริกป่น
Wow.
<laughs> มาแล้วค่ะทุกคนก๋วยเตี๋ยวต้มยำของคุณแม่เป็นเส้นเล็กค่ะ เส้นเล็กสดของพี่เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำเส้นมาม่าค่ะ จะมีมาม่าพี่ ต้องชิมก่อนว่ามันเผ็ดไหม ถ้าไม่เผ็ดก็เติมพริกได้ค่ะ
Okay. I'm pretty sure I can handle it.
ชิมน้ำมันนะ
Okay, this is great.
ตะกินตะเกียบเป็นหรอ chopstick <laughs> เผ็ดใช่ไหมเผ็ดไหม
I like it.
อยากเติมพริกอีกไหมอยากเติมพริกอีกไหมคะจริงเหรอพี่
It's actually really yummy.
จริงเหรอ
I really like it.
เอาไปใกล้ๆสิ มันจะได้ไม่หก เออ
What's this?
ไหน เกี๊ยวอืม wonton อร่อยไหมพี่ อร่อยไหมคะ
How do they make it? Like the soup is really good.
ไม่รู้เหมือนกัน
Because we can make it at home.
เป็นต้มยำซุปไงคะเขาก็ทำได้ที่บ้าน โอเค แม่จะชิมของแม่ก่อนว่ามันเป็นยังไง
Okay, go.
อืม ไม่เปรี้ยวของแม่ไม่เปรี้ยว
Mine is, it's really good.
แม่ต้องใส่น้ำส้มนิดหนึ่งชอบเปรี้ยวๆเอาไหมใส่น้ำส้มไหมแม่ชอบเปรี้ยวๆเผ็ดไหมพี่ ไม่เผ็ดเท่าไหร่ เผ็ดแต่มันไม่เผ็ดเท่าไหร่ใช่ไหม
Yeah.
เติมอะไรพี่พริกเหรอ เก่งจัง
Yeah. It will make it look very pretty.
เติมพริกอีกว้าวพี่ลี่
Wow. Wow, I don't know how to mix.
ใช้ช้อนไง
<laughs>
ใช้ช้อนช่วย ชิมน้ำมาดูก่อนว่าเผ็ดหรือเปล่า
Wow.
ตอนนี้เราก็ทานอาหารเที่ยงเสร็จกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันค่ะ เราจะขึ้นรถไฟกลับบ้านกันนะคะ แล้วก็น่าจะต้องไปดูคอมพิวเตอร์ให้ไทเลอร์ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเจอคุณพ่อกับไทเลอร์ที่ร้านขายคอมนะคะ นั่งรอรถไฟกลับบ้านกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาที่บ้านที่ซิดนีย์กันแล้วนะคะ หลังจากที่เราไปอยู่ที่โทรอนโตประมาณกี่อาทิตย์พ่อสามอาทิตย์
เกือบสี่เดือน
อะไรสี่เดือน
ไม่ใช่เกือบสี่อาทิตย์เกือบหนึ่งเดือน
เกือบสี่อาทิตย์
อืม
ก็ประมาณสามอาทิตย์กว่าๆค่ะ อ่า พี่ชายคุณพ่อก็กลับไปแล้วนะคะ ตอนนี้ชีวิตเราก็กลับมาเหมือนเดิม <laughs> กลับมาเป็นปกติใช่ไหมคุณพ่อ
อือฮึ
โอเค เดี๋ยววันนี้ เราจะมาทำกุ้งอบวุ้นเส้นกันนะคะ เรามีกุ้งค่ะ กุ้งเราล้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็มีสามชั้นค่ะ ก็มีวุ้นเส้นค่ะทุกคน
คืออะไร
วุ้นเส้น
วุ้นเส้น
glass glass noodle
ตอนผมเด็กนะพ่อเรียกมันเป็นกระดูกของไส้เดือน
ใครบอก
ผม
คิดเอง
คิดเอง จริงๆถ้าไส้เดือนมีกระดูกนะมันจะดูแบบนี้
หั่น หมูสามชั้นกันก่อนค่ะ ถ้าอยากหั่นไหมพ่อทำแบบนี้ค่ะ เล็กๆประมาณนี้ค่ะ
ครับ
เหมือนฝนจะตกอีก
มีเมฆฝนเดี๋ยวชอบที่มันบังแดดนะ
อืม
ถ้าไม่มีเมฆที่นั้นมันจะไหม้จริงๆขอโทษ
ถ้าเราเตะดีๆนะระวังโดน อาหารแม่นะเธอ
เป็นอาหารเธอทาเลอร์ จากคนนี้ไหม ใช่ไหม
มีเพื่อนมาหาค่ะทุกคน เอ๊ะโดนถ่ายไม่อยากกินพ่อโดนถ่ายอยู่ไม่ชอบ
อืมก็จะกิน แต่มันไม่ <laughs> ยาเด็ดมานะ
มียาติดปากด้วย
ครับ เออ
เราจะมา ทำเครื่องปรุงก่อน น้ำตาล ใส่น้ำตาลประมาณสองช้อน ก็ ซีอิ๊วขาว
ซีอีโอ
ซีอิ๊วขาว
มีซีอีโอดำไหม
มีสีขาวนี่ไง นี่ไงซีอิ๊วดำ
นะ
นี่ไงคะซีอิ๊วดำ
มันดูคล้ายๆกันครับ
มันจะ มัน อันนี้มันจะเหลวกว่าใช่ไหม มันไม่ thick อันนี้มัน thick มากค่ะ
อืม
โอเคเราจะใส่ซีอิ๊วดำลงไปคุณพ่อ
อืม มาแล้วมาแล้ว
ใส่ผงปรุงรส ซอสหอยนางรมด้วยค่ะ ซอสหอยนางรมลงไป
มันดูอร่อยแล้วแม่
ได้ไงคะ
ง่ายได้
โอเคเราจะทุบกระเทียม เทียม เว้ย
เดี๋ยวก็จะกินหมดนะ
มันน่าจะอิ่มแล้วแหละพ่อให้มันเยอะเกินไปค่ะ เธอให้มันเยอะเกินไปคุณพ่อ
แต่ข้ามา มารู้เมื่อไรมันจะอาหารมัน
<laughs> วิ่งหนีด้วยเธอ เธอให้เขากินให้เขาอ้วนๆแล้วเขาจะเป็นอาหารเราพ่อ ใช่ไหม
อืม
เนี่ย
อยากมีแบบนั้นได้ไหมครับแม่
ได้ค่ะ รออยู่
อืมจริงๆไม่อยากให้เขาโมโห
ปากเขาเปื้อน ปากเขามันเปื้อนนั้นด้วยเปื้อนหญ้า ก็จะหั่นขิงค่ะ
น่าจะเอ็มเรานี้
ไม่เคยอิ่ม
จริงๆกินเยอะมาก
ใส่น้ำมันนิดหน่อย
อันนี้
ใช่ค่ะ เฮ้ยพ่อมีมดมดตัวนี้มันจะกัดไหมเนี่ย
อืมนี่กระตูด
ฮะ
มันหมดที่แค่กระตูดพอไหมแม่
กัดตัวนี้ อีกนิดหนึ่งค่ะ
อีกไหม
พอค่ะ อะไรกัดตูดเออ
เป็นหมดกระตูดมันชอบกระตูด
กัดตูดเราน่ะเหรอหรือกัดตูดมัน
เป็นแบบนั้น <laughs> กระตูดเธอ
จริงเหรอจะบ้าเหรอ
ถ้าเธอถ้าเธอฟังผมเนี่ยมานั่งกับเราไหม นั่งกับเราไหม
เตะบอลด้วยฟังเพลงด้วยค่ะ
Soon. เรานี่เหรอ ก็จะมานั่งโดนทำอาหารเสร็จ
เตะบอล ใช่ เขามีความ
วัยรุ่นวัยรุ่น
วัยรุ่นแล้วค่ะทุกคนเขาก็จะมีโลกส่วนตัวมากขึ้นตอนนี้ใช่ไหมพ่อ
ใช่สิ
เขาจะมั่นใจในตัวเองมากขึ้น
ครับมัน
เป็นธรรมดาเราเข้าใจเราต้องให้เราต้องให้พื้นที่ส่วนตัวกับเขาเราต้องให้เกียรติเขาเหมือนกับว่าเขาเป็นคนโตเพราะว่าเขา
ใช่สิ
ถ้าเราทำให้เขารู้สึกว่าอ๋อเขาเหมือนเด็กตลอดเวลาเขาจะไม่ชอบค่ะในช่วงอายุตอนนี้ใช่ไหมคุณพ่อเขาจะรู้สึกอยากให้เราทำเหมือนเขา
อืม
ปฏิบัติกับเขาเหมือนเขาเป็นผู้ใหญ่โอเคคุณพ่อเราจะใส่ กระเทียมลงไปค่ะแล้วก็ใส่น้ำลงมาด้วยค่ะ
โอเค งั้นอะไรนะหอมอะไรนะ
เอ่อขิงค่ะ
เก่งนะ
ค่ะ
ทำหมดไหมแบบนี้
ค่ะ ค่ะ พ่อลดไฟหน่อย
ตัวนี้มันอากาศเย็นสบาย
ลดลดไฟลงหน่อยคุณพ่อ
โอเค
มันจะไหม้ค่ะ
ครึ่งหนึ่งไหม
ค่ะ เราจะใส่รากผักชีไปเพราะมันจะกระเด็นมั้งเพราะรากผักชีนี้เราแช่แข็งเอาไว้เธอระวังนะ
โอเค อืม
ย่าช่วยด้วย
อืม
มา มา โอเค คุณพ่อใส่หมูลงไปค่ะ
ทำหมดไหม
ใช่ค่ะ
โอเค แบบนี้ไหม
โอเค ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ โอ้ว้าว <coughs> คราวที่แล้วเราทำแบบนี้เธอจำได้ไหมพ่อ เราทำกับยับบี้ตรงนั้น ตรงระเบียงบ้านเธอจำได้ไหม
ครับผม
ตอนนี้เราใช้กุ้ง กุ้งจริงๆ กุ้งจริงๆ
จริงจริงจริง
กุ้งจริงๆ
อ๋อจริงตัวนี้มีปัญหากับตา
อืม
<laughs>
ตาเข
ตอนนี้มันมีปัญหาเพราะว่ามันมีดาว ข้างหนึ่ง
วันนี้คุณแม่ก็พาแอลลี่ไปซื้อกระเป๋า แล้วก็ ผ่านห้างมาก็เลยรู้สึกว่าอยากกินกุ้ง แต่ไม่รู้ทำอะไรกินดีก็เลยคิดว่าน่าจะทำกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะทุกคน ก็เลย วันนี้ก็เลยได้เป็นเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ เราใส่ซอสลงไปนิดหนึ่งค่ะคุณพ่อ
ครับผม
ให้มันนัวนัว
โอ้ magic sauce magic sauce magic sauce yeah magic sauce
โอเคโอเค อู้กระเด็นน้ำมันกระเด็นใส่เธอเมื่อกี้ขอโทษพ่อ
ผมรู้เธอทำตั้งใจทำไมต้องทำโทษพ่อจริงๆ
ไม่ได้ตั้งใจ บ้า
มันจะมีเธอ แบบนี้นะ
โอเค คุณพ่อจะอยากใส่นี่ลงไปไหมคะ
ทำหมดไหม
ใช่ค่ะ
โอเค รังนก
<laughs>
กระดูกของอะไรไหม
กระดวงไส้เดือน
ครับผม
คิดได้ไง
เพราะว่าเป็นสีมงกระดูกแต่ว่ามันมันอะไรนะ มีอะไรมีรูปมีอะไรนะมันหุ่นแบบนี้มันอะไรนะ
เขาถามเธอเธอรู้ไหม มันยาวๆเนี่ยเหรอ
ยาวๆแบบนี้เออ
รูปร่างเนี่ย
อืม
เธอ เธอคิดว่า เธอคิดว่าวุ้นเส้นทำมาจากอะไรคะ
หมู
หึ
หมู
หมู
คืออะไรหมูเส้น
วุ้น วุ้น
อ๋อวุ้นเส้น
วุ้นเส้นทำมาทำจากทำมาจากอะไรคะ
วุ้น วุ้นเพราะว่าเส้นเป็นอะไรนะมันยาวๆมันตรงอะใช่ไหมเส้นเป็นอะไรนะแต่ว่าวุ้น
วุ้น วุ้นเจลลี่ วุ้นเจลลี่ แต่ว่าเธอรู้ไหมมันทำมาจากอะไร ทำมาจากถั่วเขียว mung bean ถั่วเล็กๆสีเขียวๆอ่ะ
อ๋อ มันดูแบบนี้ไหมแต่มัน ออกจากที่นั่นไหม
ไม่ เขาก็ grind it สิ เขาก็ไปบดมันทำให้มันเป็นแป้งก่อนสิ ใครจะมาเป็นแบบนี้บ้าหรือเปล่าคุณคะ โอเคค่ะ คือว่าเราต้องเติม น้ำนิดหนึ่ง โอเคเรา เธอใส่กุ้งลงไปได้ไหมคุณพ่อใส่กุ้งลงไปค่ะคุณพ่อ
ครับผม
โอเค อู้มันดูดีค่ะ
อือฮึ
โอ้ยใจร้ายทำดีๆสิคะคุณ โอ้มีตัวเล็กด้วย ว้าว หลายตัวเลยหาวุ้นเส้นไม่เจอ เน้นกุ้งค่ะวันนี้
<laughs>
เย้คุณพ่อ
แน่
โอ้มีอีกเหรอ
ๆเฮ้ย เสร็จแล้ว
ทำไมมันไม่หันหน้าไปข้างเดียวกันล่ะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะ เติม น้ำซอสลงไปบน กุ้งค่ะ เราต้องใส่เหล้าจีนด้วยใช่ไหมเดี๋ยวเราใส่ไปในนี้ค่ะแล้วก็ ค่อย เทลงไปในนั้น เพราะเราอยาก เหล้าจีนพ่อ อยากกินเหล้าจีนไหมคะ
เออ
มันไม่เมาหรอกมันแค่ทำให้รสชาติอร่อยขึ้น แล้วก็ ใส่ เซซามิออยล์ค่ะ มันจะหอมเพราะว่าฉันชอบน้ำมันงา
อืม
ใส่ไปเลย
ผมชอบกินแม่มันด้วย
งาน่ะเหรอใช่ฉันชอบกินขนม งา
อืม
น้ำมันไหลออกมาแล้ว
ใส่ใส่ใส่ตรงรองเท้าผมทำไม
ก็
จริงๆไม่เป็นไร
<laughs> ขอโทษ แค่ไม่อยากให้มันกระเด็นเฉยๆค่ะ
อืม
แล้วใส่พริกไทยนิดหน่อยค่ะทุกคน โอเคคุณพ่อปิดฝาค่ะ <laughs> คุณพ่อปิดฝาแต่ว่าฉันแต่ฉันอยู่
ขอบคุณครับ
อยู่ใกล้เธอเห็นไหมฉันช่วยเธอ
อืม ใช่สิแต่ว่าผมทำดี
อืมโอเคค่ะลองดูคุณพ่อว่ามันเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ๆโอ้
ต้องคนไหมต้องคนนิดหนึ่งใช่ไหม
อืม ใช่
ต้องคน
ใช่ไหม Yeah.
อะไรชาร์จอ๋อชาร์จ
มันชาจะไม่ได้ทำดีๆแต่ว่ามันไม่ใช่
ชาร์จคอมพิวเตอร์นั่นเหรอ
เออคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่
คอมพิวเตอร์เครื่องใหม่แต่ว่าลืมชาร์จ
แล้วมันดูดี
พ่อลดลดไฟนิดหนึ่งพ่อลดไฟนิดหนึ่งค่ะ ถ้าอยากดูกุ้งไหมว่ามันสุกหรือยังคุณพ่อถ้าอยากชิมไหม
โอเคผมจะลอง
เราชิมกุ้งไหม
ไม่อยากให้คนอื่นไม่สบายผมจะ
อืม
กินก่อน กินสามสองจะทำแน่
Maybe.
ไม่แน่ใจว่า
มันร้อน
อ่าก็บอกแล้วว่าร้อน
ไม่บอก น้ำหมดแล้ว
เดี๋ยวก่อน เขาปิดไฟยังพ่อ
บิดไหม
ไม่ไม่เอาไว้นิดหนึ่งก่อนค่ะ ค่ะ อืม มันสุกไหมคุณพ่อกุ้ง
อืมน่าจะ
สุกไหมคะ
ครับ
โอเค เราจะเทลงไปเลยนะคะ โอ้คุณพ่อ
อืม
โอ้มันหนัก
<laughs> มีเยอะแยะ
โอ้ วุ้นเส้น กุ้งอบวุ้นเส้นของเราก็เสร็จแล้วนะคะอาหารเย็นค่ะ
เย้
ไม่ได้ โอเคพ่ออาจารย์มา
ขอบคุณ
ร้อนข้าวร้อนต้อง
เอาอีกไหมครับ
Um, not now.
มันไทยร้อยกุ้งเธอต้องแกะกับมือ กินกับน้ำจิ้มอร่อย น้ำจิ้มซีฟู้ด
Yeah, no.
น้ำจิ้มซีฟู้ดมาโอเคมาอร่อยดี
อืมอร่อยมาก
I thought seafood was green.
ไม่มีไม่มีสีเขียวค่ะ วันนี้ ใช้พริกอะไรก็ได้แต่ต้องเป็นพริกขี้หนู น่าจะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีพริกสีเขียวค่ะเลยต้องใช้พริกสีแดงแทน
Oh, okay.
อะไรตก
กินกาอ๋อไม่ใช่แม่แม่เมา
กิ้งก่า
เอลิไปไหนวันนี้ครับ
Chatswood.
อือหือ มีคนเยอะไหม ยุ่งไหม
Um, yeah, there was a few.
อืมซื้ออะไรมา
Um, school bag.
อืมกระเป๋าใบใหม่เหรอ
อือฮึกระเป๋านักเรียนอันเก่ามัน
อืม
ใส่ของได้น้อย
อืม
ต้องใส่รองเท้าต้องใส่ชุดพละต้องใส่ แล็ปท็อป
อืม
คอมพิวเตอร์ด้วย
อืมดี
เธอเธอลองใช้คอมพิวเตอร์เธอหรือยังคุณไทยละ
No, I haven't.
ยังเหรอ เพราะว่า มันน่าจะดีคุณเธอมันน่าจะเร็วมากครับ
อ่า
ยี่ห้อ Acer มันดี
อืมมันดีมากครับยี่ห้อ Acer
อืม
เอลิถ้ามีของ Acer ใช่ไหมยี่ห้อ Acer ใช่ไหม
อือฮึ
I don't remember. I think I have an Asus.
Asus เหรอโอเค
I don't remember. I haven't used it in a while.
Asus โอ Acer คล้ายๆกัน
อืมตอนทำงานผมใช้แล็ปท็อปอ่ะ Lenovo เฮ้ยมันใช้ดีมัน
อืม ลูกเคยมี Lenovo แต่มัน ฉันความคิดฉันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อืมลูกมี
จริงเหรอ อืม อืมโอเค
เอช พี ก็ไม่ค่อยดีนะมันมันอันนี้เร็วมันเสื่อมเร็วมัน
อืม
เอช พี มันไม่ค่อยดีเหมือนกันของอลี่มันชาร์จไม่เข้า Lenovo ของอลี่จำได้ไหม
อ๋อใช่
ถึงถึงเราต้องซื้ออันใหม่ให้เขาไง
อืม
ของซาร่า เอช พี ของจอห์นก็ เอช พี แต่ว่าของจอห์นก็มันอันนี้เร็วมาก กุ้งอร่อยไหมพ่อ
อร่อยครับ
อร่อยใช่ไหมอร่อยใช่ไหมคะ
ชอบ อือหือ
วุ้นเส้นก็ดีนะวุ้นเส้นนุ่ม
อืมชอบมากมันหวาน
What's it made of?
อันนี้อ่ะวุ้นเส้นเนี่ยเหรอ
Mm-hmm.
เขารู้อยากรู้ไหม
No.
Glass noodle ไงพี่ mung bean made from mung bean รู้จัก mung bean ไหมสีเขียวๆอะถั่วสีเขียวเขียวเล็กๆเขียวๆอะงง งงไม่รู้จักถั่วเขียวพรุ่งนี้เด็กๆไปโรงเรียนค่ะทุกคน
คนนี้ใช่ไหม
ปิดเทอมวันแรก เปิดเทอมวันแรกไอ้ตอนนี้อันนี้ไม่ไม่ใช้ใช้ครับเออยุ่งไหมวันนี้ที่ทำงาน ไม่เดี๋ยวเติมอีกได้ครับมีเอาพริกไหมใส่เปลือกกุ้งในนี้เอาอีกไหมคุณพ่อ
เยี่ยมมากครับขอบคุณ
อร่อยไหมพี่
Yeah. Thanks, bye.
อร่อยไหมเอาอีกครับกินอิ่มมากเลยอ่ะ
อืม
โยนอะไรคุณพาละ
There's some wood that was in my way. ได้ไหม
โอ้โห ถึงกับนอนเลยเหรอคุณ อิ่มมากไหม
เอ่ออิ่มมากครับ
อิ่มมากไหม
ใช่สิเดินมาได้ลงนอนลงจริง
ใช่ไหมคะเอาผักนะคะเอากุ้งไหมอ่ะเอากุ้งไปเป็นกุ้ง
Okay.